That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Brawl stars นั่นเองนะครับ ซึ่งก็อยู่กับ brawler ที่มีชื่อว่าคาร์ลนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็น skin ที่ได้รับมาจาก brawl pass นะครับ นักเล่นเซิร์ฟคาร์ลนั่นเองนะแหมอาจจะหลงหลงลืมลืมชื่อไปสักหน่อยนะครับ แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะอืมสไตล์เราก็หลงหลงลืมลืมอยู่แล้วอ่ะโอเค ดู ก็การแต่งตัวแล้วก็มีเซิร์ฟ เซิร์ฟเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนชีตยังไงไม่รู้อ่ะแต่มีสายฟ้าด้วย <laughs> ก็ถือว่าสวยนะโอเคอยู่ไม่ดูไม่ได้ดูแย่นะอ่ะ คลิปนี้เนี่ยเราจะเล่น skin คาร์ลนั่นเองนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลย let's go โอเคครับมา เฮ้ยดูการเดินดิการเดินมีน้ำด้วย แม่ เซิร์ฟว่ะเซิร์ฟ <laughs> แล่นแล่นกลางทะเลทรายเลยครับผม ไม่เข้ากับธีมเลยครับ <laughs> อ่ะมาดูการยิงปกติก่อนละกันนะ ว้า ยังสวยเฮ้ยเหมือนคลื่นอะไรสักอย่างเลย คลื่นหรือเปล่าวะ มันเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะผมมองไม่ชัดเลย น่าจะเป็นอ่าโล่ของเขาหรือเปล่านะที่ถืออยู่นะ เนี่ยอ๋อเจ๋งเจ๋งเจ๋ง อ่า เฮ้ยผมรู้สึกว่าไวนะค่อนข้างที่จะไวกว่าบูมแมลงหรือเปล่านะหรือว่าแค่ตาผมคิดไปเองนะ โอเคอยู่นะโอเคอยู่ มาดิหมอติดน้อย เอาล่วงนะเอาล่วงนะพ่อหนุ่มล่วงนะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มล่วงนะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มล่วงหมดนะพ่อหนุ่ม <laughs> อืม อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะเล่นกับพี่อย่าเยอะไอ้น้องแตกไปไม่แตก นี่ไง โอเคได้อยู่นะเอาดิเอาดิล่วงนะเออสวย ไม่น่ารอดไพเพอร์เอ้ยน้องเศร้าดักดิ ดักดิเพื่อนอืม มึงไม่ต้องหมุนครับกูฆ่าหมดอะ ฆ่าหมดแหละเออไม่ต้องหมุน อ่ะ บอกเลยว่า skin ค่อนข้างดีนะใครที่ยังไม่เติม brawl pass เอ้ยไม่ใช่บอดิ brawl pass นะครับแหมอย่าอ่านผิดเดี๋ยวคนดูด่า <laughs> อย่าอ่านผิด <laughs> อืม เฮ้ยคนดูไม่ด่าผมหรอกมั้ง <laughs> ก็อ่านผิดเป็นประจำอยู่แล้วนี่หว่า <laughs> เอาล่วงมีอีกหนึ่งครับเอา ล่วงไป อยู่ซ้ายมือตัวหนึ่งหรือเปล่าเมื่อกี้ เอาล่วงไปครับโอ้โห คนแรงเฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ยมาไงเนี่ยนายเออล่วงหมดเออก็มาดิครับอืม โอ้เอาเรื่องนะครับผม <coughs> โอเคมา ผมบอกเลยว่าเอ่อเจ้าตัวคาร์ลที่เป็นรูปแบบ skin เนี่ย นักเล่นเซิร์ฟเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นดีกว่าอ่าคาร์ลตัว original อีกนะ คือมันแบบว่าตัวมันเล็กไงมันก็เลยดูแบบคล่องคล่องแคล่ว คล่องแคล่วแล้วก็ถนัดมือมากกว่านะสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันเขาอาจจะชอบ original มากกว่านะ แต่ใครที่โอ้คิดว่ามัน น่าสนใจก็ลองจัดได้นะ เอ่อราคาก็หนึ่งร้อยหกสิบเก้าอัญมณีนั่นเองนะเฮ้ยยิงติดอืมเอาเอาล่วงนะเอาล่วงครับ อย่านะอย่านะอย่านะพ่อหนุ่มแบ่งกันหน่อยดิแบ่งกันหน่อยไม่ได้หรือไง ต้องถอยละ โอเค เราต้องเล่นกับพวกสายฟ้าน้อยๆนะข่มขู่คนที่อ่อนแอกว่า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่แหละสไตล์เรา นี่ไง ล่วงไปสวย ยิงไปโบยิงไปยิงไปเออเจ็บปั๊บมันปล่อยหมีมาแล้ว ยิงหมีดิช่วยกันหน่อยเออสหายเราทีมเดียวกันเออ นี่ไงนี่ไงเอาเอาล่วงนะเอาล่วงนะเอาล่วงนะเอานี่ไงอืม ไม่น่ารอด <laughs> อย่าอยู่ใกล้พี่ทั้งที่เลือดมีน้อยน้องเอ้ยพี่ไม่ชอบวะเอาล่วงนะชืบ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 เรียบร้อยครับ เอาล่วงนะโบจัดดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืมผมต้องหลบไปได้เรียบร้อยโอ้ยังคมว่ะเรามันแม่นจริงๆเว้ยเฮ้ย <coughs> โอเคครับมาเกมสุดท้ายนะเกมนี้ก็บอกเลยว่าไม่ว่าจะได้ที่เท่าไหร่ผมก็จะเอาลงเลยอืม เอาหมดอะเออตอนเนี้ย คือเล่นง่ายจริงๆนะผมไม่ได้โม้นะครับ คือมันจับแล้วมัน เหมือนเหมือนแบบว่าเออจะจะได้ถ้วยอยู่แล้วยังไงก็ได้ถ้วยอ่ะคือความรู้สึกมันอย่างนี้เลยเล่นยังไงก็โดนน่ะ โอ้ยแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามมันแรงแท้ อ้าวล่วงนะทาร่าทาร่าล่วงนะอ้าวล่วงนะทาร่าอีกาเติมดินั่นแหละสวยเพื่อนใครไม่รู้แหละเออแต่ที่รู้ก็แจม เอาเอาสวยสโลไป เราทำลายเครื่องนี้ก่อน เออเฮ้ยเซิร์ชมาว่ะ เราต้องถอยนะเจอเซิร์ชเซิร์ชที่ดา damage แรงมากเลยสองพันแปด ถึงเขาจะเดินช้าแต่ว่า damage เขาแรงนะ <laughs> เออ รู้สึกว่าซ้ายมือจะมีคนหนึ่งนะ เอาไม่มีว่ะ คิดผิดไปเอง หรือว่าเขาโดดไปแล้ววะ แต่ว่าเราจะได้เปรียบเซิร์ชอยู่นะ เพราะว่าเราเน้นระยะไกล คือเขาเดินช้าอยู่ไง นี่ไง นี่ไง เราตอดได้นั่นเองนะ แต่ว่าที่เราต้องระวังก็คือบีทีนั่นเองนะ เพราะว่าบีทีเนี่ยค่อนข้างที่จะ เกรียนนิดนึง เพราะยิ่งมีอันนี้ด้วย ยิ่งมีสายฟ้าเยอะยิ่งเกรียน ยิ่งน่ากลัวนะบีทีอะ แต่เซิร์ชไม่ได้น่ากลัวนะ ถึงจะมีสายฟ้าเยอะ เพราะว่าเขาว่าเขาเขาเดินช้าอยู่ไง นั่นไง เห็นว่าบีทีมันแรงอ้อ บีทีมันแรง โอ้โห คือบีทีมันแรงเกินไปอ่ะ สู้ไม่ได้เลย โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ดีกว่านะ ผมบอกเลยว่า เล่นง่ายนะสำหรับ skin นักเล่นเซิร์ฟคาร์ลนั่นเองนะ เล่นง่าย การโจมตีสวย การเดินเนี่ยมีน้ำอืมแน่นอนว่า โอ้โห ใครที่ชอบเนี่ยบอกเลยว่าคุณควรจัดนะครับ ใน brawl pass เนี่ย ขอแค่ซื้อปุ๊บเนี่ยได้ทันทีเลย ไม่แพงนะ <laughs> ถ้ามีเงินนะไม่ไม่แพงหรอก <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ดีกว่านะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ อยากย้าย